สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้นะครับ มารีวิวร้านข้าวมันไก่ข้าวขาหมู ข้างทางราคาไม่แพง และรสชาติอร่อยนะครับ นั่นก็คือร้านอำนวยโชค สาขาหน้าโรงพยาบาลนะครับ เป็นรถเข็นนะครับ มีข้าวขาหมูข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง ข้าวหมูกรอบนะครับ ให้เลือกสรรเยอะแยะมากมายเลย ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 40 บาท ไปจนถึง 60 บาท สามารถเป็นข้าวราดแล้วก็เป็นกับได้ด้วยนะครับทำใหม่ๆสดๆทุกวันนะครับ ขายดีมากๆเลยนะครับ เริ่มขายตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาจนถึง 22 นาฬิกากันเลย และที่นี่นะครับบริเวณด้านหน้า ร้านขายของนี้จะมีร้านขายยาร้านเซเว่นแล้วก็โลตัสต่างๆ อยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ สะดวกสบาย เสียอย่างเดียวครับที่จอดรถน้อยนะครับ สังเกตง่ายครับร้านนี้นะครับ คนเข้าซื้อเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ฝากเชิญชวนผู้ที่ผ่านไปผ่านมาหรือมาเยี่ยมญาติพี่น้องอยู่โรงพยาบาล หรือคนที่ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ สามารถแวะซื้อได้นะครับ ร้านอำนวยโชค ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู ข้าวหมูกรอบไก่กรอบเยอะแยะมากมายให้เลือกสรร พร้อมแล้วไปชิมกันเลย และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ